ต่อนะคะ โอ้วิวสวยขนาดเลยบ้านค้อ ธรรมชาติ โอ้ปลูกมักสลีพี่น้องโอ้ยทางบ้านค้อนี่ ขนาดวิวธรรมชาติ ถนนก็กว้างขนาดเลยถนนเส้นนี้มันทะลุไหนนี่พี่ทะเลหมดเลยบอก โอ้ยูค่าลายทางนี้เนาะ โอ้เบิ่งดอกมะม่วงค่ะพี่น้อง ดกขนาดเลย เลยสะพานเนาะบอกเนาะ โอ้ปลูกข้าวโพดขนาดเลยสูตรนี้นะ ปลูกมักสลีมักข้าวโพดหลายค่ะ เข้าไปตรงนี้บอก ไปบ้านโนนตูมนะคะ เพิ่งมาเป็นครั้งแรกค่ะเถียงนาโอ้คักค่ะโซนตรงนี้นะ อืมทุ่งนา บรรยากาศดีขนาดพี่น้องเอ้ยโซนทางนี้ อือฮึ โอ้ หน้าปังพี่น้องเบิ่งนี่คักขนาด เลยขี่ไปเลย น้ำห้วยเต็มห้วยของเขาสะออนเด้วิวดีขนาด บ้านก็บ่ค่อยหลายค่ะปะปายค่ะพี่น้อง โซนทางนี้เนาะ ป่าลายค่ะ โอ้มอไซค์เร็วๆ นี่บอก โคกป่านะคะพี่น้อง กลางคืนน่าจะเปลี่ยวอยู่เด้อเส้นนี้นะ แต่เทคอนกรีตนะคะมีคอนกรีตมีเสาไฟฟ้าค่ะ เป็นงานหมู่บ้านบ่ มาชมไอ้เส้นทางชนชนบทนะคะถนนชนบท ต่อไปก็จะเป็นดินแดงค่ะพี่น้องดินแดงค่ะ คอยละอุกอ่างคอยละนึกว่าอยู่ทางพ้น อ๋ออ๋อมามามา เป็นดินแดงนะคะพี่น้อง เป็นสวนมันนะคะ ไกลเหมือนกันนะเนาะพี่เนาะว่ามันไกลเนาะ
เสียงปรบมือสวดๆเป็นกำลังใจนะครับผู้ใดปรบมือขอให้ร่ำขอให้รวยครับผู้ใดปรบมือ
ถึงงานแล้วค่ะงานบ้านคนค่ะ
ขอให้ถูกเลขงวดชิมา นะครับอยากฟังก่อนรุ่นก่อนเลยสั่งจองกันครับ
ฮะ อืมสวยขนาด กำลังแห่มาเนาะคน
กำลังแต้มซบแต้มค้างไปนะกันนี้
เต้นค่ะได้นายใส่ถุงน่อง คันลังเลยเดี๋ยวพลึกเต้น นี่ค่ะโอ้ คักขนาดโซนนี้นะบรรยากาศนะ อาคาร นี่ค่ะ ไปค่ะตีกลับค่ะตีกลับ บรรยากาศนะคะนี่ บ้านคอบ้านเฮานะคะนี่บ้านข้อเด้อ สะพานก็ว่าคักแล้วเนาะ น้ำแกงเขาสิคักขนาดโซนนี้นะ
มาสุดแล้ว
เออ
มาพี่น้องคอยกับพ่อสุด
ฮะ เคยเคยมาเหมือนบอก
แต่ในบ้านก็จะมีโอ้มาแล้ว
ไป คนอยู่คมได้ล่ะ
ทุกข้างโรงเรียนลงมานี่
ไปไปหาเรา
โอ้ย จำเขาบ่ได้ละ มันผมจำบ่ได้ก็ ลูกเต้าเขากัน เด็ก
อยู่บ่แล้วมีชีวิตหรือตายแล้วทั้งๆเขาก็ยังเฮ็ดนะฟังเดียว <coughs> ทำสวนมะเขือเทศอยู่ได้เนาะ โตดอกม่วงค่ะพี่น้องรกขนาดเลย เออร้านใหญ่เนาะอย่างนี้เนาะ มีตั้งแต่นานแล้วบอกนี่เดี๋ยวพี่สวนตัวนี้เดี๋ยวรุ่นจะมาทำงานนี้นี่เห็นไหม
สวนปาล์มนี่นะ
เออ
นี่ ผมไปเห็นโรงเรียน โรงเรียนมัธยม
มันมีสองฟากเนาะ โอ้เนาะ อยากตอนนั้น บ้านคอนะคะในบ้านคอบ้านเฮาเด้อนี่เด้อ โอ้ตรงนี้ก็มีผู้ใหญ่บ้านเหมือนกันสองฟากนั่นมีตู้
หลาย
เอ ที เอ็ม อีกได้เขาได้
หลายหลาย
มีตู้ เอ ที เอ็ม ธกสนะคะบ้านเขานะแน่นอน ค่อยลงละพี่เอ้ย
บ้านใหญ่
ลงทีบละ มาตั้งแต่สมัยนั้นเนาะโอ้มีตู้แบบนี้อีก ตู้หยอดกาแฟอัตโนมัติอีกของเขาคึกคักเลย เมืองบ้านแต่ละหลังค่ะพี่น้อง เจริญขนาดเออบ้านคอ
นาฬิกาเนี่ย
อยู่ฝั่งนี้บอกมันเนาะมันจะฝั่งนี้ได้เนาะ
มันอยู่ฝั่งนี้
เออ ฝั่งนี้แบบ
โซนนี้ฝ่ายกำนัน
ผู้ใหญ่บ้านเสกสรรว่าแต่อยากซื้อเพิ่น วัดหนูจื้อนะวัดเลยวัดป่าคืออยู่แคมทางเลยแต่บางเลย
เตรียมทางอย่างเงี้ยโอ้ทางไป
ที่ทำการไปรษณีย์ก็มีนะคะ จื้อบ่ทางออกมาเดลงเลยเฮ้ย
อืม
ทางเส้นนี้ใช่ไหมที่ไป อะไร ที่ว่าวัดเอเจเอ อะไรนะที่ว่าไอ้ บ้านโซ่ทางนั้นนะแม่นบอกไปเส้นนี้แม่นบอก
อืม
บ้านอย่างบ้านงิ้วบ้านอย่างอะไร
อืมโอ้มันมีอีกเส้นหนึงเด้อ
อ่ะ
แต่นี่ก็ลัดเส้นวัด
บอก โอ้ บ้านเรือนทางไอ้โซนบ้านค้อ เจริญมากพี่น้องโซนนี้นะ โอ้เข้าลึกปานนี้บ่เคยบัดเลย ใช่เหรอ
ก็อยู่แก้มถนน
ใช่เหรอ พ่อแม่นะ มันไม่ได้ลึกปานนี้นะตาม สังเกตเลย นี่บอกวัดบอก อบตนี่ โรงเรียนอีกเลย
โรงเรียนมัธยม
เออ
ถนนนะนี่ก็วัดในข้างโรงเรียน
<coughs> เป็นโรงเรียนอีกวิทยาคมเนาะ
อืม
โอ้มะขามแปร จูมีไผกิน <coughs> วัดค่อยลง เข้าไปถ่ายได้แล้วเนาะพี่เนาะ
เป็นหยังวัด
เขาบ่ตื่นเฮาบ่พระบ่
โอ้คนก็จะไปตื่นเนี่ย
นี่ค่ะ